สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายรัชพลซัดอัจฉริยะสร้างกระแส จากรายการถามสุดซอย ออกอากาศทุกวันพฤหัสถึงวันศุกร์เวลา 14:50 น.ถึง 15:40 น.ทางช่องเนชั่นทีวีช่อง 22 ดำเนินรายการโดยคุณเอิร์กและคุณณภัทรซึ่งได้สัมภาษณ์ทนายรัชพลสิริสาครที่ปรึกษาลุงพลเกี่ยวกับกรณีที่ลุงพลนั้นถูกเรียกรับทราบข้อกล่าวหาอีก 5 คดี ซึ่งคำถามมีดังนี้ครับ เห็นว่าเข้าไปรับทราบ 5 ข้อหา 5 คดีใช่ไหม ทนายรัชพลตอบว่าตรงนี้ผมไม่ได้ไป เป็นทนายอีกท่าน แต่ 5 ข้อหาต้องดูว่ามีอะไรบ้าง แต่คิดว่าลุงพลปฏิเสธ ข้อหาบุกรุกป่า ผมดูแล้วไม่น่าจะผิด พื้นที่ทั้งหมด ป่าไม้ให้ประชาชนอาศัย ถ้าไม่ตัดไม้จะอยู่ยังไง แล้วไม้ที่ตัดที่เห็นในข่าว เป็นแค่ต้นกระถิน ไม่ใช่ไม้หวงห้าม ฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะผิด คำถามถัดมา เจ้าหน้าที่บอกจุดที่สร้างวังพญานาคเป็นการบุกรุกก็ได้ใช่ไหม ทนายรัชพลก็ตอบว่าวังพญานาค อยู่ข้างถนนไม่ใช่พื้นที่ป่า คำถามถัดมา เวลาดูว่าบุกรุกหรือไม่บุกรุกเขาพิจารณาจากอะไร ทนายรัชพลตอบว่า ดูเจตนา คุณตัดต้นไม้ไปขายหรือเปล่า หรือบุกรุกสร้างรีสอร์ท100 ไร่ แบบนี้โดนแน่นอน แต่นี่ลุงพลเขาก็อยู่บ้านสร้างพญานาคแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง สร้างข้างถนนไม่มีการรุกล้ำเขตป่าหวงห้ามแน่นอน เท่าที่ผมดู ผมให้ความเห็นว่ามันไม่น่าจะผิด แต่ก็อยู่ที่ศาลจะตัดสินยังไง คำถามถัดมา 5 ข้อที่ให้ลุงพลไปรับทราบข้อกล่าวหา ก็เกี่ยวกับป่าไม้ทั้งนั้น เช่น ทำลายป่าตามพรบป่าไม้ ครอบครองพื้นที่ป่า เข้าไปอยู่อาศัยในป่า ทำลายไม้หวงห้ามในป่า ครอบครองไม้หวงห้าม ทั้ง 5 ข้อ ถ้าไม่มีมูล เจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งข้อกล่าวหาได้หรือ ทนายรัชพลก็ตอบว่า ก็ทั้งหมดผมว่าไม่ผิด โอเค อาจมีคนไปแจ้งความร้องทุกข์ เจ้าหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่ของเขา สุดท้ายต้องดูว่าเขาสั่งฟ้องหรือเปล่า เขาอาจสั่งไม่ฟ้องก็ได้ ตอนนี้การที่บางคนบอกไม่ผิดจะกลัวอะไร มันเกิดความเสียหาย เพราะลุงพลก็รับทราบข้อกล่าวหา เสียเวลาตั้งแต่บ่าย 2ถึง 2 ทุ่ม เสียเงินประกันตัวอีก ถ้าวันนั้นลุงไม่มีเงินประกันตัว ก็เกิดความเสียหาย ถัดมาถามว่ามองว่า5ข้อหาไม่ผิดไม่โดนแน่ใช่ไหมทนายรัชพลตอบว่าผมว่าไม่ผิดเพราะพื้นที่ทั้งหลายที่ลุงพลเข้าไปอยู่ก็เป็นพื้นที่ที่ให้ชาวบ้านอยู่อาศัยอยู่แล้ว แล้วตัวลุงพล ก็เป็นเกษตรกร กรีดยางการเข้ามาอยู่อาศัยก็ถูกวัตถุประสงค์ที่เขาให้มาอยู่อาศัยอยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข่าวดีดังนี้ครับสงสัยต้องไปกกอกถ้าจะรักษาองค์พญานาคไม่ให้ถูกทิ้งถูกทำลายทนายมีวิธีการไม่ใช่ด้านกฎหมายแต่ด้านการปกครอง เวลานี้ได้ติดต่อผู้ใหญ่นิ่มท่านเห็นด้วยแต่ต้องถามใจชาวบ้านกกอกกกตูมสองหมู่บ้านติดกัน ว่าชาวบ้านคิดอย่างไร กับพญานาค ถ้าอยากให้คงอยู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสองหมู่บ้าน และใกล้เคียงทนายจะลงไปอธิบายวิธีการให้แต่ถ้าชาวบ้านไม่ต้องการองค์พญานาคทนายก็ขอดูอยู่ห่างๆในความเห็นส่วนตัวทนายถ้ารักษาองค์พญานาคไว้ได้จะเป็นผลประโยชน์แก่ชาวบ้านแถบนั้นมากกว่าทำลาย ความเจริญจะเข้าไปชาวบ้านจะมีรายได้เพิ่ม วัดใจชาวสองกกครับ หมายเหตุไม่ได้ทำให้ชาวบ้านแตกแยกเพราะใช้ระบบเสียงข้างมาก ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวหรือแย่งคดีใครเพราะไปเพื่อรักษาองค์พญานาค แต่อาจเกี่ยวข้องกับ องค์พระพุทธชินราชจำลองเนื่องจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวพุทธทุกคนมีสิทธิ์ปกป้อง ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล 7 มีนาคม 2564 ภูเก็ต ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับรวมทั้งแฟนคลับลุงพล มีข้อความดังนี้ครับ คนแรกบอกว่าทนายสมเกียรติไลฟ์สดเมื่อคืนเชิญชวนเพื่อนๆทนายทุกท่านมาร่วมช่วยชาวบ้านกกอกถ้าทนายคนไหนไม่มีเงินยินดีช่วยค่าเดินทางถ้าทนายนิทัศน์ขึ้นไปกกอกเป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายพูดถูกค่ะไม่เกี่ยวกับแย่งคดีแต่เป็นการช่วยเหลือออกความคิดเห็น องค์พญานาคควรจะอยู่ต่อค่ะไม่ใช่ทุบทำลายขอบคุณท่านทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีเลยค่ะทนายมาช่วยกันหลายๆคนทำให้คนที่คิดจะทำลายพญานาคเห็นว่าไม่จำเป็นต้องจ้างทนายก็มาช่วยฟรี ได้เพราะมีจิตเมตตาต่อคนจนๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าการที่ท่านจะเข้าไปช่วยเป็นเรื่องดีอย่าคิดว่าก้าวก่ายช่วยกันหลายๆฝ่ายรีบไปสักทีเถอะค่ะ ท่าน พูดมานานแล้วนะคะว่าจะไปก็ไปสักทีตามข่าวเพจท่านตลอดขอบคุณนะคะอยากให้องค์พญานาคยังคงอยู่ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณ ท่านทนายล่วงหน้านะคะที่มีจิตใจเมตตาและคิดช่วยเหลือชาวบ้านธรรมดาธรรมดาให้มีที่พึ่งทางใจขอบคุณมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้านกฎหมาย ฐานะความเป็นอยู่ของท่านก็สุขสบายแล้ว พอที่จะเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านลงมาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนทั้งส่วนตัวและส่วนรวม และช่วยเหลือประเทศชาติ ฉันชื่นชอบ คุณกับบทวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ 1. ทำจดหมายถึงผบ.ตร. 2. ทำจดหมายถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกรณีสร้างพญานาคกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ บทความจากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรซึ่งได้โพสต์บทความไว้ดังนี้ครับ โพสต์นี้ขอชื่นชมทนายสมเกียรตินะครับเป็นทนายที่เพียบพร้อมทุกอย่างคือทั้งทางกฎหมายและศีลธรรม เป็นทนายที่ไม่ชอบดังแต่ช่วยเหลือคนจริง ช่วยเหลือมายาวนานหลายคนคงรู้เพราะช่วยลุงพล ทนายคนนี้ ช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่มีเงินต่อสู้ทางกฎหมายนะครับ ช่วยเหลือชาวบ้านที่ลำบาก ในพื้นที่ธุรกันดารเช่นชาวบ้านไม่มีเงินจ้างทนายความ ไม่มีเงินสู้คดี ทวงโฉนดต่างๆปกป้องพระพุทธชินราชปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องพญานาคสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนอีสาน ขอบคุณทนายมือดีครับ ทนายอาจจะไม่มีใครรู้จักมาก่อนแต่บอกเลยว่าทนายแบบนี้แหละ กล้าดับเครื่องชนเก่งกว่าทนายดังๆหลายคนเพราะทนายดังในโซเชียลนั้น แต่บางคนกฎหมายไม่ค่อยเก่ง เป็นทนายธรรมดาติดดินคนหนึ่งที่กล้าชน และก็เพียบพร้อมทุกอย่างทั้งทางกฎหมายและทางธรรมะ ทนายคนนี้แหละคือที่พึ่งของชาวบ้านที่ไม่รู้กฎหมายของจริง ไปติดตามครับทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ของคุณจักรีได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า ขอให้ท่านทนายสมเกียรติมีบุญบารมีช่วยให้ทุกเรื่องที่ท่านทนายได้ดูแลผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นในเร็ววันขอให้ชนะมารทั้งหลายทั้งปวง ถัดมานะครับบอกว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจ้าคุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่าใช่เลย ฟังแล้วมีเหตุมีผล มีจิตเมตตาด้วย ตรงๆชัดเจนดีค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดเลยค่ะ